สวัสดีสวีดัสครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง และสวัสดี FC ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับ และสวัสดีพี่ๆ FC ที่อยู่ต่างแดนทุกท่านคือเก่าครับผม สำหรับวันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดมาอัดคลิปที่ 2 นำประเด็นดีๆ สิ่งดีๆ มาฝากมาต้อนพี่น้องเฮาคือเก่า ประเด็นกะสิหลายแหน่จักหน่อย เพราะเหตุการณ์เมื่อคืนหลายๆ ท่านที่รับชมและดูวงสาวน้อยไปเล่นที่หนองทางชลบุรีครับพี่น้อง รู้สึกจั่งใด ประทับจั่งใด หลายๆ ท่านคอมเมนต์มาในช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ด แม้กระทั่งผมคนหนึ่งก็เป็น FC หล้าน้อย ก็ไปติดตามหลายๆ ช่อง เพราะมีความสุขในการรับชม เพราะมีความสุขทุกครั้งได้เบิ่งได้ชมหล้าน้อยทุกๆ คลิปครับผม สำหรับหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดมีเหตุการณ์ที่นั่งเบิ่งสังเกตการณ์มาหลายๆ อย่าง เหตุการณ์เมื่อคืน นี่แหละครับความสุดยอดของหล้าน้อย นี่แหละครับคือบารมีของหล้าน้อย เป็นหยังหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดถึงว่าจั่งซั้น บารมีหล้าน้อยมีมาตั้งแต่ไสครับพี่น้อง ตั้งแต่หล้าน้อยมาอยู่วงสาวน้อย มาเป็นพ่อลูกคู่บุญกับบอสโจครับพี่น้อง เหตุการณ์หลายๆ เหตุการณ์เกิดขึ้น พี่น้องเห็นบ่เมื่อคืนอิหยังเกิดขึ้น ตั้งแต่คนจ้างสาวน้อยไปเล่น กำนันแกะครับพี่น้อง จากที่ผมพูดคลิปเมื่อเช้าผมตีไว้อย่างบ่ได้ก็คือ 800,000 แต่หลังจากที่เสียงลือเสียงเล่าอ้าง เขาว่าเมื่อคืนได้บ่ต่ำกว่าล้านบวก อาจจะเกือบถึงประมาณล้านห้า อันนี้คือเสียงแว่วๆ มา นี่แหละครับผม บารมีของหล้าน้อย บารมีหล้าน้อยเกิดขึ้นหลายๆ อย่าง ผมสิเว้าให้ฟังคำว่าบารมีคืออะไร บารมีหล้าน้อยตั้งแต่ผู้จ้างได้รายได้เกิดขึ้น พ่อแม่ FC ที่อยู่โซนนั้น แม้กระทั่งที่พักหลายๆ ท่านไปเช่าห้องพักอยู่ก็เกิดรายได้ แม่นบ่ครับพี่น้อง รายได้ตั้งแต่ผู้จ้าง ศิลปินในวง น้องๆ แดนเซอร์ พี่ๆ แดนเซอร์อยู่ในวง ทุกคนในทีมงานสาวน้อยเกิดรายได้ รายได้เกิดขึ้น เกิดขึ้นแม้กระทั่งอะไรรู้ไหมครับ แม้กระทั่งทุกคนที่ไปอยู่ในเหตุการณ์หรือไปชมงานเมื่อคืนครับ หลายๆ ท่านสังเกตเบิ่งดีๆ บ่ มือถือเกือบทุกเครื่อง ยกขึ้นมา บารมีหล้าน้อย นั่นคือหลายๆ ท่านเก็บภาพเหตุการณ์ที่ประทับใจ ส่วนหลายๆ ท่านก็ไปทำคลิปทำช่อง นั่นก็คือเกิดรายได้ สุดยอดบ่ครับพี่น้อง นั่นคือบารมีแผ่ไป หลายๆ ท่านมีอยู่มีกิน ตั้งตัวได้ หลายๆ ท่านดูแล้วมีความสุข คนที่ไม่ได้ทำช่องหรือแม้กระทั่งหลายๆ ท่านที่ไปรับชมก็ได้ความสุข หลายๆ ท่านไปรับชมด้วยไปถ่ายคลิปด้วย ก็ได้รายได้เกิดขึ้น บารมีหลาน้อยแผ่ไปไกล เชื่อบ่ครับพี่น้อง นี่คือความสุดยอด แม้กระทั่งถึงผมด้วย ผมบอกแบบบ่อาย อายพูดจากใจพูดจากความรู้สึกจริง ๆ นี่คือเกิดจากบารมีหลาน้อย ที่ส่งต่อมาถึงหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ด นั่งอยู่จังหวัดอุบลก็ได้รับบารมีของหลาน้อย นี่ไง บารมีแผ่ไพศาลปานไหนพี่น้องลองคิดเบิ่ง เป็นหยังผมก็คือว่าบารมีหลาน้อยคือแฮงแท้ อันนี้ไม่ได้ชวนเชื่อ แต่แปลกไหม เคยตั้งคำถามกับตัวเองเกิดขึ้นไหมครับว่า เฮ้ย นั่งดูคลิปคนแล้วขนลุกบืดบืดอยู่ตลอด เคยเป็นบ่ ผมนี่เป็น เอา พี่น้องงงบ่ เอา ผมนั่งเบิ่งคลิปนี่ นั่งๆ ไป วืด ขนคิงลุก นั่งๆ ไป วืด ขนคิงลุก ไม่ได้ชวนเชื่อ แต่นี่ภาพเหตุการณ์เกิดกับผม ผมเชื่อเลยว่าหลายๆ ท่านก็เบิ่ง เบิ่งแล้วก็เป็นคือกัน แม้กระทั่งหลายๆ ท่านที่ไปดูไปรับชมหน้าเวทีก็เป็นคือกัน แค่หลาน้อยอ้าปากขึ้น แค่หลาน้อยจะออกมา ขนลุก แปลกใจบ่ เมื่อคืนพี่น้องสังเกตเบิ่งบ่ อิหยังเกิดขึ้น ทุกคนนิ่งกริบ เฮ้ย นี่มาดูคอนเสิร์ต นั่งกิ๊ก คือแบบป๊าด เหมือนโดนสะกดไว้แล้ว มีหลายท่านเพิ่นสายจวด สายมักม่วน เพิ่นก็เต้นม่วน แต่เกือบครึ่งหนึ่งของสนาม อยู่ข้างหน้า นิ่งกึก นั่งเบิ่งพ่อๆ แม่ๆ FC นั่ง แม้กระทั่งข้างหน้าไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องเต้น หลายๆ ท่านว่าหลาน้อยออกมาคือบ่เต้น เอาตรงๆ ถ้าคุณเคยไปอยู่หน้าเวทีคุณจะเข้าใจ เอาหยังไปเต้น เต้นได้จั่งใดถามก่อน เจ้าไปยืนแล้วมีลมหายใจอยู่ แล้วกลับมาได้ก็คือสุดยอดแล้ว ทุกคนอัด อัด อัดเข้าไป เพราะอยากเห็นหลาน้อย เพราะอยากไปชื่นชมหลาน้อย อยากไปเห็นใกล้ๆ ว่านี่คือตัวจริง นี่คืออุ๋งอิ๋ง หลายๆ ท่านอยากชมและสัมผัส ถ้าผมเคยไปถ่ายคลิปคือกัน ป๊าด พี่น้องเฮาอัดเข้ามา อัดเข้ามา นี่คืออุ๋งอิ๋งออกมาแล้ว หลายท่านฮือเข้ามา ฮือเข้ามา นี่คือความสุดยอด แปลกใจบ่พี่น้อง นี่คือหมอลำเด้ครับพี่น้อง ลองคิดย้อนกลับไปเบิ่งดีๆ เด้อครับ ให้ท่านไปพิจารณาดูว่านี่คือหมอลำ หมอลำหลายท่านก็คือเคยชม หรือหลายๆ ท่านเคยไปรับชม คือขอบๆ จะเต้น และหน้าเวทีเต้น ตรงกลางจะเป็น FC มานั่งดู ถูกต้องบ่ครับ แต่ทุกวันนี้อุ๋งอิ๋งทำอะไรให้เกิดขึ้น คือทุกท่านยืนแล้วอัดไปข้างหน้า เหมือนท่านไปดูคอนเสิร์ตสมัยยุค 90 นี่คือศิลปินดังมาแล้วอัดเข้าไปเบิ่ง ไปถ่ายมือถือทุกคน ถ้าเป็นสมัยก่อนมีมือถือแบบนี้เขาก็สิยกมาถ่ายศิลปินรุ่นเก่าๆ แม่นบ่ครับ แต่นี่คือยุคใหม่ ทุกคนมีมือถือ ทุกคนพร้อมที่จะหยิบขึ้นมาถ่าย สำหรับผมหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดแนมไป สิ่งที่ทุกคนถ่ายผมรู้สึกดี ดีใจ ดีใจยังไง ทำไมถึงบอกว่าดีใจ อย่าลืมว่าหลายๆ ท่านมีช่อง เขาไปลงเสร็จแล้วนี่คือการเผยแพร่ แม่นบ่ครับพี่น้อง เผยแพร่ให้คนรู้จักหลายกว่าเก่า หลายๆ ท่านไปลงเฟซบุ๊ก ก็เหมือนการเผยแพร่ไปอีก คนเบิ่งได้เห็น แพร่กระจายออกไปหลาย นี่คือการกระจายบารมีหล้าน้อย การกระจายให้คนรู้จักหล้าน้อย FC หล้าน้อยก็สิเพิ่มขึ้น แม่นบ่ครับพี่น้อง ผมรู้สึกดี เพราะว่าแต่ละคนมีคนติดตามใน Facebook ตัวเองเนี่ยเยอะอยู่แล้ว แม่นบ่ครับพี่น้อง แล้วถามว่าเขาเอาช่องไปลง ลงแต่ละแพลตฟอร์มต่างๆ ลงไปแล้ว คนก็จะดูเยอะ เห็นเยอะ ติดตามเยอะ นั่นคือสิ่งที่ดีๆ นะ ผมว่าการที่ทุกคนหยิบมือถือมาถ่ายแล้วเอาไปลงหรือเก็บไว้ดูก็ช่าง เป็นการเผยแพร่ให้คนรู้จักหล้าน้อย อย่าลืมนะว่าประเทศไทยคนเยอะมาก 60-70 ล้านคน ถามว่า ณ ตอนนี้ เอาต่อให้อยู่ในเรทล้าน 2 ล้าน 3 ล้าน ถามว่าคนทั่วประเทศดูหมดยัง ยัง พี่น้อง ให้เขาถ่าย ให้เขาเก็บ ให้เขาเผยแพร่ออกไป คนรู้จัก ภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออก ให้รู้จักเยอะๆ คนทุกคนไปยิ่งเยอะยิ่งดี ให้เขาถ่าย หลายๆ ท่านอาจจะมองว่า โอ้ คือพากันยกมือถือมาถ่ายแล้ว นี่คือการเผยแพร่ให้คนรู้จักหล้าน้อย ถ้าวันหนึ่งคนรู้จักทั่วประเทศล่ะ บ่ต้องกับทั่วประเทศ เอาแต่แค่ 10 ล้านถึง 15 ล้านนี่ก็สุดยอดแล้ว ผมดีใจทุกครั้งที่หลาย ๆ ท่านหยิบมือถือ ผมนั่งเบิ่งไลฟ์สดเมื่อคืนอยู่ทางช่องยูทูบบ่าวตุ้ยถ่าย ป๊าด แนมลงไปทุกคนยกมือถือมาถ่ายผม ป๊าด นี่คือความสุดยอด ความประทับใจ บางคนนี่คือครั้งแรก เห็นหล้าน้อยแล้วมีความประทับใจ อยากเก็บภาพไปไว้ดูไว้ชม อยากไปอวดหมู่ ไปอวดคนหลาย ๆ คน แม้กระทั่งคนที่นั่งอยู่บ้านดูช่องยูทูบหลาย ๆ ช่อง ยังอิจฉาคนที่เขาไป แม่นบ่ครับ ภาษาหยังคนที่เขาไปแล้ว เขาไปเห็นหล้าน้อย ไปเห็นความประทับใจ ความน่ารัก ความสวยของหล้าน้อย เขาก็อยากหยิบมือถือมาถ่ายเก็บไว้ นี่คือครั้งหนึ่งสาวน้อยมาเล่น นี่คือครั้งหนึ่งเขามีวันและเวลาว่าง ได้มาชมหล้าน้อย ได้มีโอกาสก็อยากเก็บภาพเหตุการณ์ อย่าลืมว่าทุกคนที่ไปตรงนั้นส่วนมาก ใช้คำว่าส่วนมาก เขาไปทำงาน แม่นบ่ครับพี่น้อง ไม่ใช่ว่าจะโชคดีทุกครั้งไปที่จะไปตรงวันหยุดที่เขาหยุดพอดี แม่นบ่ครับ นี่คือความจริง หลักความจริงโดยแบบบ่ต้องว่านี่เลยครับ นี่คือความจริง ทุกคนอยากจะเก็บไว้ นี่คือภาพประทับใจที่หลาย ๆ ท่าน แม้กระทั่งหลาย ๆ ท่านไปเบิ่งกลับมาก็มาบอกให้หมู่ฟัง ตอนใด อย่าลืมว่าต่อจากนี้ไปกว่าจะเปิดวง นู่นแล้ว 2 เดือน 3 เดือนครับพี่น้อง ต้องรอกัน นอกจากหล้าน้อยมีมินิคอนเสิร์ตเข้าไป นี่คือความสุดยอดหล้าน้อย สร้างเหตุการณ์ สร้างปรากฏการณ์บารมีหล้าน้อยแผ่ไปไกลครับ ทุกคนที่อยู่ใกล้ ภาษาบ้านเฮาอยู่ดีกินดีได้เลยแล้ว แม้กระทั่งคนไม่ได้ทำช่องทำอะไรหลายๆ อย่าง ก็ได้เบิ่งแล้วมีความสุข สุขกายสุขใจ นี่แหละคือชีวิตคนเรา แค่มีความสุขก็ดีที่สุดแล้ว หล้าน้อยสร้างปรากฏการณ์ให้หลายๆ ท่านได้รับชมรับเห็น คือความรู้สึกที่ดี ผมเบิ่งแล้วประทับใจทุกครั้ง หล้าน้อยเฮ็ดให้หลายๆ คนมีความสุข ผมเชื่อเลยว่าหลายๆ ท่านที่ไปเมื่อคืนมีความสุขทุกท่าน ผมดีใจ ผมเชื่อเลยว่าหลายๆ ท่านบางคนบ่ยอมกลับ พี่น้องเชื่อบ่ว่าคนบ้านเฮานี่ บรรยากาศเต้ยลานี่บ่ได้หลายปานนี้ แต่ทางภาคกลางเขาเบิ่งคักอีหลีพี่น้อง ก็บอกง่ายคือคนบ้านเฮาล่ะไปเฮ็ดงานอยู่โซนนั้นไปร่วมโดนๆ สิพ้อหล้าน้อยมา แม้กระทั่ง FC หลายๆ ท่านมาคอมเมนต์ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดเพิ่นว่า ป๊าด หล้าน้อยมา คันหล้าน้อยบ่มาก็บ่มา นี่ไงคือความสุดยอด คือหลายๆ ท่านมาอยากชม อยากเชียร์หล้าน้อย อยากมาให้กำลังใจ ผมได้ยินสิ่งที่หลายๆ ท่าน FC หลายท่านมาคอมเมนต์ในช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ด ผมฟังแล้วก็ประทับใจ แม้กระทั่งเขาบอกว่าช่วงหอบฝันมาหลังฮ้าน ป๊าดกระหึ่ม เขาว่าหมอลำเด้นี่ บ่ได้มาเบิ่งคอนเสิร์ต คอมเมนต์มาอย่างเงี้ย ในเมื่อทุกท่านมาตรงนี้ เสร็จแล้วมาชมมาเชียร์ จากภาพเหตุการณ์หมอลำ บรรยากาศหมอลำกลายเป็นเหมือนบรรยากาศคอนเสิร์ต นี่คือความสุดยอด หล้าน้อยสร้างปรากฏการณ์อีกแล้ว แม่นบ่ครับพี่น้อง สุดยอดคือเก่าครับ หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็ให้กำลังใจทุกครั้งที่หล้าน้อย พร้อมที่จะนำเสนอข้อมูลดีๆ ของหล้าน้อย เผยแพร่ให้คนรู้จักไปเรื่อยๆ เยอะๆ เท่าที่ความสามารถที่จะทำได้ครับพี่น้อง สุดท้ายท้ายสุดละครับ ขอให้ FC ท่านมีแต่ความสุขความเจริญรวยๆ ตลอดไปครับผม สวัสดีครับ